ตกสัมภาษณ์โครงการ management trainee แก้ยังไงดีพี่ลักหลายคนตั้งแต่รอบปลายเดือนมีการไปสัมภาษณ์มาเยอะมากทั้งเบทาโกมี TTB มี Marsh McLennan มีของตัว Minor มีของตัวอะไรอีก UMC หรือว่ามีของ KME Man MT แทบจะทุกที่ OMT RMT เนาะ MT แทบจะทุกที่อ่ะสัมภาษณ์กันในรอบปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาเกือบจะ10โครงการเลยทีเดียวนะซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันมีคนไปตกมาเยอะมากแล้วก็มีคนที่ผ่านพี่ลักจะไม่ขอพูดถึงคนที่ผ่านเพราะแน่นอนว่ามันมีคนผ่านอยู่แล้วเยอะอยู่แล้วนะแต่คนที่ตกอ่ะมันเยอะยิ่งกว่าด้วยซ้ำปัญหาก็คือว่าแล้วจะทำยังไงดีพี่ลักเวลาไปตกโครงการ management trainee มาสิ่งแรกที่เราต้องทำทุกครั้งเวลาที่เราไปตก management trainee มาต้อง point นิ้วกลับมาหาเราก่อนห้ามชี้นิ้วไปหาคนอื่น point นิ้วกลับมาหาตัวเองว่าอะไรในตัวฉันเหรอที่มันผิดพลาดอยู่ถ้าไปตกรอบ HR interview มาแปลว่า private victory มีปัญหาเช่นอะไรบ้างเรานำส่งยังไงเวลา20นาทีขายอะไรทำให้กรรมการได้รู้พูดอะไรกับกรรมการใน20นาทีนั้นสีหน้าแววตาท่าทางมีความมั่นใจแค่ไหนคะและรวมไปถึงว่าไอ้ตัวเราเนี่ยมีความประหม่าเก่งแค่ไหนเสียงสั่นแค่ไหนหรือว่าเพราะฉะนั้นมันคือความมั่นใจเวลาเราไปด้วยการที่พูดไปเรื่อยไม่มีความมั่นใจสะดุดติดขัดการจะเข้า MT อ่ะมันก็ยากเพราะมันมีคนพร้อมกว่าเราไงเพราะฉะนั้นปัญหาข้อนี้คือ private victory ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังสู้อยู่กับอะไรต่อให้คุณไปรบกี่ครั้งคุณก็แพ้คุณต้องรู้ก่อนคุณกำลังสู้อยู่กับอะไรแล้วคุณต้องสู้ด้วยวิธีทางไหนคุณต้องรู้ก่อนไงต้องรู้ว่าเขาตามหาอะไรนี่คือสิ่งที่น้องๆใน private class เขาเรียนรู้กันเพราะฉะนั้นถ้าเราไปตกกลับมาตั้งแต่รอบ HR ตัวเราต้อง up skill ตัวเองก่อนทุกคนเพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆนะอย่าทำแบบเดิมแต่คาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่าง insane นะทำเหมือนเดิมไปเหมือนเดิมไม่เพิ่มการพัฒนาอะไรเลยผลลัพธ์มันก็คาดหวังรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นพี่ลักจะบอกว่าถ้าใครที่วิวชัดอยากที่จะชนะชนะชนะคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนเราต้องเก่งขึ้นก่อนไงเพราะเขาตามหา value ในตัวเราถ้าเราตกกลับมาแปลว่า value ในตัวเราเขามองไม่เห็นนั่นคือสิ่งที่เราต้องรู้อันนี้ขอโทษขออภัยนะคือหน้าตาพี่ลักอาจจะดูซีเซียวหน่อยนึงคือวันนี้พี่ลักสอนมาราธอนมา4คลาสคือ8ชั่วโมงไม่ได้หยุดเลยแล้วก็อยากที่จะทำคลิปมาให้พวกเราจริงๆเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตมาทำคลิปในช่วงนี้คืออาจจะดูแหลกก็ดูเหนื่อยนิดนึงแต่จะตั้งใจที่จะให้ความรู้พวกเราอ่ะนั่นคือรอบแรกรอบ HR interview รอบต่อไปถ้าใครที่ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาไปสัมภาษณ์พี่ลักไปของเบทาโกรพี่ลักไปทำกิจกรรมกลุ่มไปของ A บีมพี่ลักพวกไปทำกิจกรรมกลุ่มพวกนี้หรืออาจจะไปของอะไรบ้าง OMT RMT นะไปทำกิจกรรมกลุ่มเนี่ยแล้วถ้าตกกลับมาปัญหามันคือคุณไม่รู้การวางตัวภาวะผู้นำในการทำงานทีมคือบางคนแค่จะหาช่องไฟในการพูดยังอ้าปากไม่ได้เลยอันนี้แอดนะถ้าคุณไม่พูดกรรมการให้คุณตกอยู่แล้วคุณต้องรู้วิธีการ acting และวางตัวและที่เหลือก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในหน้างานนะคุณกำลังนำส่งอะไรมันพี่ลักจะบอกว่า ใครที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาอ๋อตอนทำงานกลุ่มมหาลัยพี่ลักหนูไม่เคยเป็น leader เลยตอนทำงานกลุ่มมหาลัยพี่ลักหนูไม่เคยเป็นคนยกมือคิดไอเดียอะไรเลยนั่นแหละคือที่มาของเราเพราะฉะนั้นวิธีแก้คือคุณต้องรู้ก่อนคุณจะวางตัวยังไงเขาต้องการเห็นอะไร key หลักของการทำงานกลุ่มมันคืออะไรคุณต้องรู้นะต่อให้คุณเป็น follower หรือเป็นคนที่เป็นผู้ตามคุณต้องผ่านได้แต่คุณต้องรู้ว่าคุณจะทำยังไงกับการทำให้ผ่านนั้นซึ่งคนที่ไม่รู้ก็จะตกง่ายๆเพราะฉะนั้นนั่นคือรอบของการทำงานกลุ่มภาวะผู้นำสำคัญการ acting การผลักดันสำคัญมากคุณต้องรู้การวางตัวไปต่อถ้าคุณไปตกรอบ final มาเช่น TTB มีการ final interview เช่นของอะไรอีกบ้าง final ของตัวอะไรนะเมื่อกี้ของตัว Betagro ก็ final interview เนาะการตกด้วยรอบ final คือการสัมภาษณ์ส่วนตัวเช่นเดียวกันแต่เป็นการสัมภาษณ์กับผู้บริหารปัญหาเนี่ยกลับมาที่ตัวเราอีกแล้วนะปัญหารอบนี้ทำไมฉันผ่านรอบ HR ไปได้แต่ทำไมฉันไปตก final คุณขาดวิสัยทัศน์ค่ะเพราะรอบวิสัยทัศน์รอบสุดท้ายรอบ final คือผู้บริหารกำลังมาวัดเราถ้าเราตกรอบนี้แปลว่าในตัวเราอ่ะคุณลักษณะด้านของวิสัยทัศน์การที่จะต้องรับผิดชอบกับงานเขายังมองไม่เห็นว่าเราจะสามารถไปได้ถึงขั้นนั้นได้แปลว่าอะไรอะไรบางอย่างในตัวเรายังไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าใดๆทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าคุณอยากที่จะรู้ up skill แก้ด้วยการที่แนะนำว่าถ้าไปตกมา up skill จากคลาสสอนสดเท่านั้นซึ่ง ยกตัวอย่างคลาสวันนี้พี่ลักษณ์มีbroadcast ไปนะคือเคสที่พี่ลักษณ์ประทับใจกับน้องเขามากเพราะน้องเขาสามารถส่งตัวเองเรียนจบปริญญาตรี4 ปีจากการทำงานพาร์ทไทม์ซึ่งพอทำงานพาร์ทไทม์เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาไปเจอว่าเขาจะต้องไปทำงานแลกเงินอะซึ่งงานมันเหนื่อยมากแล้วต้องส่งตัวเองเรียนอะซึ่งเขาบอกว่าถ้าเขาทำอย่างนี้ต่อไปนะคือมันจะทำให้เขาเนี่ยคือจบมาคือถ้าเกรดยังน้อยคือเพราะทำงานหนักถูกป่ะแล้วต้องหาเงินส่งตัวเองไปด้วยมันเลยทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าเกรดมัน drop ในช่วงแรกๆเขาคิดได้เลยว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปชีวิตคือกรรมกรเขาเลยบอกไม่เอาไม่อยากได้ชีวิตแบบนี้มันเหนื่อยเขาเลยบอกว่าต้องเรียนจบเกียรตินิยมเท่านั้นเพื่อที่ว่าตัวเขาเองจะสามารถที่จะทำให้เกิดการที่ว่าไปเลือกงานดีๆไปทำงานดีเงินเดือนสูงๆเขาสามารถส่งตัวเอง4 ปีจนจบปริญญาตรีทุกคนซึ่งได้เกียรตินิยมจริงด้วยหลังจากนั้นเขามาไปสมัครโครงการ management Trainee มาเจอพี่ลักใน TikTok เนาะแล้วก็รู้จัก MT ก็ไปสมัคร management Trainee ปรากฏว่าไปแล้วตกมาสิ่งที่เขาทำอย่างแรกไม่ใช่การที่ไปซื้อหนังสือปกติคนอื่นอะอย่างแรกที่เขาจะซื้อคือหนังสือ หนังสือเขาไม่ซื้อเขามาหาพี่ลักด้วยการเก็บเงินเพื่อมาเรียน private class นะนี่คือความแตกต่างเขารู้ว่าเขาไปไม่ถึงแต่เขาอยากจะเป็นผู้ชนะเขาแค่หาทางว่าจะทำยังไงล่ะฉันถึงจะไปถึงตรงนั้นได้เขารู้นะเขาใช้วิธี private class เพราะเขารู้ว่านี่จะเป็นทางที่สั้นที่สุดและทำให้เขารู้น็อกน้ำได้เร็วแล้วไปใหม่ปรากฏว่าพอ up skill จากคลาสสอนสดเสร็จเขาเข้า MT ได้เลยที่แรกซึ่งก็จะบอกว่าทำไมพี่ลักถึงชอบพี่ลักชอบเพราะว่าเคสนี้เป็นเคสที่รู้ไหมว่าการเรียน private class ค่าเรียนมันก็ไม่ได้ถูกแต่เด็กคนนี้ขนาดตอนเขาเรียนเขายังต้องทำงานส่งตัวเองเรียนอ่ะแล้วการทำงานอ่ะก็คือแลกมาด้วยพลังชีวิตถูกป่ะเขาเอาเงินก้อนนี้มาเรียนมา up skill ก่อนแล้วเขาเข้า MT ได้คือทานโทษนะเดือนแรกอ่ะเขาก็คืนทุนได้แล้วเดือนแรกที่เขาเข้า management trainee ได้เขาคืนทุนค่าคอร์สพี่ลักไปหมดแล้วนะคือเขาได้กำไรไปแล้วอ่ะคือแล้วเขาจะได้ทุกเดือนหลังจากนี้เพราะอะไร คนที่ต้องชมเขาได้เข้าได้เขากลับมาขอบคุณพี่ลักษณ์พี่ลักษณ์ไม่ใช่ คนที่ต้องชมนะ คนที่ต้องขอบคุณน่ะไม่ใช่พี่ลักษณ์ขอบคุณตัวเอง เพราะว่าอะไร มันมีสักกี่คนที่จะเลือกระหว่าง จะต้องแบบเจียดเงินไปทำอย่างอื่น แต่กลับคิดว่าไม่เอาจะเอามาพัฒนาตัวเอง คือคนแบบนี้เป็นคนที่อารมณ์เหมือนจะลดน้ำหนักอะระหว่างจะต้องแบบต้องยั้งใจตัวเองไม่ให้กินเค้กที่อยู่ตรงหน้า เขาต้องทำแบบนั้นทุกวันน่ะจนมันทำให้เขาสามารถ collect เก็บเงินแล้วมาเรียนกับพี่ลักษณ์ได้ เช่นเดียวกันพี่ลักษณ์เคยชื่นชมอีกเคสหนึ่งก่อนหน้าไปที่เขามาเรียน private class เข้า MT 50K บวกได้ทั้งที่อยู่ปี 4 จากการที่เขาขอผ่อนชำระค่าคอร์สพี่ลักษณ์3เดือนนะ ทุกคนคิดดูว่ากว่าเขาจะเก็บเงินได้ 3 เดือน แล้วได้เริ่มเรียน แล้วพอเรียนจบเข้า MT ที่แรกได้เลย 50K เรียนยังไม่จบด้วยซ้ำนั่นคืออะไร นั่นคืออย่างที่พี่ลักษณ์บอก พี่ลักษณ์ชอบมากๆ คนวิวชัดวิวถึง ซึ่งมันมีคนหลายเวอร์ชั่นที่มาเรียนกับพี่ลักษณ์นะ ทุกความสำเร็จพี่ลักษณ์บราโวหมด แต่ความสำเร็จที่บางทีอย่างเงี้ย คือมันบางทีมันน่าชื่นชมอ่ะเพราะพี่ลักษณ์จะบอกว่าสิ่งที่ใครไปตก management trainee มาเหมือนน้องคนก่อนหน้าที่พี่ลักษณ์แชร์เคสเขาไปเองแล้วเขาตก เขารู้เลยว่าไม่ได้ ฉันอยากจะเข้า MT แต่ฉันจะเปลี่ยนวิธีการเขา upskill นะ เพราะฉะนั้น MT กำลังจ่ายเงินพวกเราสูงด้วยการมองหาคนที่มี value ถ้าเราไม่ upskill ก่อน value มันจะไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เขาตามหาไง เราต้องมี value ให้ตรงกับสิ่งที่เขาตามหา เขาจะเลือกเราขึ้นมา พอเลือกปุ๊บ คุณก็สามารถมีเงินเดือนสูงๆตามที่เราต้องการได้ อยากที่จะให้เขาเลือกเรา ตัวเราต้องเก่งก่อน เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าใครที่ไป management trainee รอบปลายเดือน แล้วไปตกกลับมาสิ่งที่คุณต้องทำนะ คุณต้อง up skill ทำให้ตัวเองเก่งก่อน เวอร์ชันมีหลายแบบจะหนังสือคอร์สออนไลน์หรือสอนสดดีที่สุดคือสอนสด เพราะคุณได้ฝึก up skill ตาพี่ลักษณ์เริ่มจะหลับแล้ว เพราะว่าอะไร อย่างที่บอกวันนี้คือสอน 8 ชั่วโมง เริ่มจะนะเบลอแล้ว แต่จะบอกว่านะสำหรับใครที่วิวชัดแบบนี้ มาเจอกันในคลาสได้ที่เป็นคลาสสอนสดปรึกษาฟรีก็ปรึกษาได้ รู้ไหมว่ามีน้องปรึกษาพี่ลักษณ์ฟรีก็เข้า MT ได้สูงที่สุดนะ คือเท่าไหร่นะ คือ MT ที่สูงที่สุดที่เข้าได้ พี่ลักษณ์ขอนับก่อนนะ มี 60K ก็เคยมาแล้ว 50K ก็เคยมาแล้ว มี 100K ยัง 100K ยังไม่มีใครมาปรึกษา มีอะไรบ้าง 100K Philip Morris Lalamove ยังไม่มีใครมาปรึกษา 2 อันนี้กับพี่ลักษณ์เลยนะ ซึ่งพี่ลักษณ์ก็จะบอกว่า 2 ที่นี้เป็นที่ที่มีการวางการจ่าย 100K บวก แต่ไม่มีใครมาเรียนเพื่อไป 2 ที่นี้เลย อันนี้คือแปลกจริงๆนะ แต่ก็จะบอกว่าใดๆ 50K 60K 70K 80K คือมีมาทุกรูปแบบแล้ว ใดๆก็ตาม พวกเราปักหมุดจะไปที่ไหน ทุกวันนี้พี่ลักษณ์กำลังพยายามผลักดันพวกเราไป MT 50K บวก เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหลังๆมาพี่ลักษณ์จะพูดถึงเคสที่เป็นคอร์สสอนสดซะมาก เพราะว่าคนที่เรียนคอร์สสอนสด ส่วนใหญ่ upskill เพื่อไป 50K บวกหมด และพี่ลักษณ์น่ะอยากให้พวกเราไปได้สิ่งนี้ เพราะลำพังพี่ลักษณ์เองอ่ะเป็น MT รุ่นพี่ 10 ปีก่อนหน้าเขา 50K บวกกันนะ พี่ลักษณ์ก็รับ 50K บวกกันนะ คือทุกวันนี้มันยังน้อยอยู่เลย แปลว่าอะไร พวกเราอย่ารับต่ำกว่า 50K เลย เพราะฉะนั้นพี่ลักษณ์จะบอกว่าควรไป 50K 60K 70K 80K และ 90K ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้น มันมีขึ้นอยู่ว่าคุณไป upskill value ของตัวเองให้มันถึงพร้อมกับสิ่งที่เขาตามหาหรือยัง เพราะถ้าคุณใช่ แนะนำให้ upskill ตัวเองให้เก่ง แล้วเลือกโอกาสนะเราจะเป็นผู้เลือกอะ่ะ ซึ่งตอนนี้น้องๆที่อยู่ใน private class มีบางคนที่มีโอกาสจะได้เลือก 4-5 ที่ด้วยซ้ำนะ พี่รักหนูผ่านหนูผ่านหนูผ่าน โครงการนี้ก็ผ่านนี่ก็ผ่านผ่านผ่านกำลังรอ ตอนนี้กำลังรอ final ซึ่งพี่รักจะบอกว่าพี่บาโวมากนะ คือบางคนน่ะอย่างเช่นคนก่อนหน้าเข้า MT 70K ได้มาเรียน Upskill 7 Day ปักหมุดที่เดียว พี่รักต้องบอกว่าอย่าปักที่เดียวเลยไปปักที่อื่นด้วยเถอะเพราะเขาเก่งอ่ะ เก่งจนพี่รักบอกว่าไปที่ไหน คือที่ไหนไม่เลือกเราแปลว่าเขาพลาด แต่เขาไม่ไปที่อื่นเลยนะเขาบอกพี่รักหนูจะเอาที่นี่แล้วก็ได้ที่แรกเลย 70K นะเพราะฉะนั้นพี่รักจะบอกว่ามันเวอร์ชันมันแตกต่างขึ้นอยู่กับเราอ่ะ เราตามหาอะไรอ่ะ ถ้าเราไม่หยุดตามหา ถ้าเรา upskill value ตัวเองไว้ถึงพร้อม การเข้า MT จะไม่ยากเลย มันจะง่ายมากๆ แล้วเราจะกลายเป็นผู้เลือก เพราะฉะนั้นใครที่สนใจเกี่ยวกับ management trainee ค่ะ สามารถปรึกษาพี่รักมาได้ฟรี ที่หน้าโปรไฟล์กด Linktree แล้วกดที่ติดต่อเราใดๆก็ตามนะ ปรึกษาเข้ามาได้เลย ส่วนใครจะ upskill ตอนนี้ 7 day exclusive เหลือ 1 สิทธิ์สุดท้าย ซึ่งจะหมดโปรโมชั่นวันที่ 6 พฤษภาคมนี้นะ ซึ่งเป็น Special Price ที่มีแถมคอร์สเรียนออนไลน์ด้วย ปกติไม่มีแถมนะ จะแถมแค่เซตหนังสือ แต่อันเนี้ยคุณได้แถมคอร์สเรียนออนไลน์มูลค่าแบบเยอะมากๆนะ เพราะฉะนั้นใครจะเป็นผู้โชคดีคนสุดท้าย เลือกตัดสินใจเอาตัวมาอยู่ในโอกาสแล้วมาเจอกันในคลาสวันนี้พี่รักต้องขอไปพักผ่อนแล้วเพราะตาเริ่มไม่ไหวแล้ว วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ